สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องการล้างแค้นของปีศาจสวรรค์ตอนที่ 5 ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับไปเริ่มกันเลย เจ้ากำลังขวางทางของข้าอยู่นะจุดจุดจุด แกคิดว่าการถูกล้วงกระเป๋ามันสนุกมากนักหรือไงระวัง ตึง แม่หญิงช่วยหลบออกไปยังที่ที่ปลอดภัยก่อน เป็นโสดตัวคนเดียวอย่า ยกโทษให้ไม่ได้ ผู้ชายคนนั้นกำลังคลั่งเขามาจากดินแดนแห่งสัตว์ป่าแน่เลยทุกคนหนีเร็ว มันน่าอายจัง เขากำลังเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า สีหน้าบา ขั้นสีดำระดับ 4 ความสามารถตามธรรมชาติของผู้ที่มาจากดินแดนแห่งสัตว์ป่าพวกเขาสามารถกระตุ้นสายเลือดสัตว์ป่าของตัวเองได้ สิ่งนี้จะช่วยให้พวกเขาสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้ และเพราะสายเลือดที่ต่างกันความสามารถของพวกเขาจึงแตกต่างกันด้วย ร่างกายวิวัฒนาการสายเลือด นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นอะไรเช่นนี้นี่คงเป็นลักษณะเฉพาะของคนที่มาจากดินแดนแห่งสัตว์ป่าแล้วเหตุใดเขาจึงมาปรากฏตัวที่นครท้องฟ้าหรือว่าเขาจะเป็นทหารรับจ้างงั้นหรือ มู่เทียนหลาน ขั้นสีดำ ระดับที่ 1พวกเขามีความเชี่ยวชาญในการเสริมพลังกาย ให้กับตัวเอง ตึง งั้นข้าก็ขอทดสอบความสามารถปัจจุบันของข้าหน่อยก็แล้วกัน ตึม เจ้าเด็กคนนั้นไม่ธรรมดาเลย เขาสามารถต้านได้อย่างนั้นเหรอ พลังปราณของเขาแข็งแกร่งมาก ไม่เลวเจ้าหนู คงถึงเวลาต้องทดสอบวิชาที่อาจารย์สอนมาจริงๆแล้วสินะ หยุดอย่าสู้กันทั้งหมดมันเป็นความผิดของข้าเอง กระเป๋าเงินของท่านอยู่นี่แต่ว่าข้าไม่ใช่คนที่ขโมยจริงๆนะ เมื่อกี้ข้า ได้กลับสู่ร่างเดิมแล้วนะครับ ข้าขอโทษมันเป็นความผิดของข้าเอง นี่เจ้าได้โปรไปโดย ไม่ขอโทษสักคำเลยงั้นเหรอ ขอบคุณนะที่ช่วยข้าเอาไว้ ข้าชื่อรูรู มาจากสมาคมทหารรับจ้างทะเลทราย ข้าชื่อ มู่เทียนหลานพอดีผ่านทางมา เพื่อหาค่าใช้จ่ายสำหรับการเดินทางน่ะ เยี่ยมมากวันนี้ข้าออกมาเพื่อหาสมาชิกชั่วคราวอยู่พอดี เจ้ามาเข้าร่วมกับพวกเราเลยก็แล้วกันนะ หากข้าได้รับเงินค่าจ้างสำหรับการเดินทางข้าจะเข้าร่วมแต่ว่าข้าหายใจไม่ออก ข้าขอโทษ โดนเอาหน้ายัดนมเฉยเลยนะครับ น่าจะดีใจนะครับพระเอก <laughs> วันนี้ขอบคุณเจ้ามากที่ช่วยเหลือข้าไว้แถมยังไปช่วยซื้อของอีกด้วยไม่เป็นไรครับทำไมคืนนี้เจ้าไม่มาพักกับพวกเราล่ะข้าจะได้พาหัวหน้ามาแนะนำเจ้าให้เขารู้จัก ข้าขอบคุณนะแต่ว่าแม่นางลูลูคือว่าข้าไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าที่พัก ปบจับมือนะครับ ข้าจะให้เจ้าต้องใช้เงินได้อย่างไร แล้วก็หลังจากนี้พวกเราจะเป็นเพื่อนร่วมทีมกันด้วย ยังไม่นับที่เจ้าเป็นผู้มีพระคุณของข้า หน้าแดงเลยนะครับพระเอก และมันจะดีกว่านี้ถ้าหากหลังจากนี้เจ้าเรียกเขาข้าว่ารูลูโอ้หุ่นดีนะครับ เข้ามาสิ เข้ามาพักก่อน ขอบคุณ ข้าไม่ได้นอนบนเตียงนุ่มๆมานานแค่ไหนแล้วกันแล้วนะ มันรู้สึกดีสุดๆไปเลย ข้าได้พบกับสมาคมทหารรับจ้างในวันแรก และก็แม่นางลูลู บางทีข้าคงถึงเวลาที่ต้องมีความรักแล้วสินะ ไม่ มู่เทียนหลานเจ้าควรทำในสิ่งที่เจ้าตั้งใจไว้ ข้าไม่ควรหยุดคืนนี้ ข้าต้องฝึกฝน จะมีใครตื่นหรือเปล่านะ ถ้าข้าเดินมาบนหลังคาในตอนกลางคืนเช่นนี้ ข้ารู้ว่าการฝึกฝนในตอนกลางคืนยากขึ้นมาเลย ได้มีไอตัวที่ทะเลาะกับพระเอกเมื่อตอนกลางวันนะครับโผล่หัวมา ก็จบตอนที่ 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ